เครื่องดื่ม Pepsi โดยบริษัท ซันโทรี่ Pepsi โคเบเวอเรจ ประเทศไทย จำกัด เครื่องดื่มน้ำอัดลมยอดนิยมของประเทศไทย จับมือกับพันธมิตร GrabFood แพลตฟอร์มอันดับหนึ่งด้านการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน อ้างอิงผลวิจัยทางการตลาดจากบริษัท กาตาเวิลด์แพเนล เปิดตัวแคมเปญใหญ่แห่งปี Pepsi จับมือ GrabFood จับคู่ปี สอง แจก สอง เท่า คือมีจำนวนโปรโมชั่นเพิ่มขึ้น สอง เท่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช้กับร้านอาหารแบรนด์ดังที่ร่วมรายการ เพื่อให้ประโยชน์กับผู้บริโภค ทำให้ทุกการสั่งอาหารเป็นเมนูมื้อพิเศษสำหรับลูกค้า ตอบโจทย์เทรนด์สั่งอาหารไปรับประทานที่บ้านและออฟฟิศแบบ New Normal ของผู้ใช้บริการแอปพลิเคชัน GrabFood ตลอดเดือนนี้จนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับก่อนอื่นต้องบอกว่าทาง Pepsi เองเนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญนะครับในการโปรโมท Pepsi คู่กับอาหารนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มื้ออาหารนั้นเนี่ยเป็นมื้อที่พิเศษ แล้วก็มีความสุขกันนะครับในระหว่างการทานอาหารในครอบครัวเองหรือว่ากับเพื่อนเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ทาง Pepsi เองเนี่ยทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนที่เราเลือกทาง GrabFood เองเป็นพันธมิตรกับเราในปีนี้เนี่ยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเป็นปีที่ สอง แล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของ GrabFood เองเนี่ยทุกคนทราบดีว่าเป็นผู้นำในเรื่องของการบริการส่งอาหารที่บ้านนะครับหรือว่า Food Delivery ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคที่มีการบริโภคอาหารทางบ้านเนี่ยก็ต้องการที่จะสั่งอาหารไปทานที่บ้าน เพราะฉะนั้นตรงนั้นเองเนี่ยเรามองว่า GrabFood เองก็สามารถนำความสุขในเรื่องของมื้ออาหารมาสู่ที่บ้านได้
รอบนี้จัดเต็มถึง สอง เท่านะคะ เรามี promo code ส่วนลดนะคะ ถึง สองแสนสองหมื่น สิทธิ์นะคะ ใช้ได้ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ นอกจากนี้เนี่ยสามารถแลกซื้อ Pepsi Max Taste นะคะ ถึง สองหมื่น สิทธิ์ในราคา สอง บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าทุกท่านที่สั่ง GrabFood พอเปิด GrabFood เข้าไปปุ๊บนะคะ จะเห็นไอคอนเขียนว่า Pepsi Recommend อันนั้นก็จะเป็นร้านอาหารที่ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดพิซซ่า แล้วก็จะมี Pepsi ด้วยนะคะ กดเข้าไปปุ๊บก็สามารถสั่ง Pepsi คู่กับอาหารอร่อยๆได้เลยอะค่ะ